สวัสดีค่ะ จากข่าวแล้วก็กระแสต่างๆที่ออกมาตอนนี้นะคะ ใช่ค่ะ นอหนูคือนานาเอง ส่วนตัวอักษรย่อต่อเต่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ แต่ในส่วนที่ตัวนานาเองไม่พัวพันหรือพัวพันขนาดไหน ขอให้เป็นในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย นานาไม่สามารถพูดอะไรไปได้มากกว่านี้ ณ ขณะนี้ นานาขอโอกาสในการทำงาน แล้วก็ทำหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ